กราบสวัสดีสำบายดีเด้อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกคน คือเก่าพี่น้องมาพ้อกันคือเก่าเนาะเนื่องเนื่องจากว่าบ่ได้กลับบ้านเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าเราก็หารถได้แล้วรถอาจจะมาประมาณทุ่มหนึ่ง แต่เพิ่นก็ สิโทรบอกอีกทีเนาะเราก็สิไปตลาดเฮ็ดกับข้าวกินท่าก่อนพี่น้อง อันนี้ก็หากันพากันตื่นตื่นได้ถึงแล้วล่ะพี่น้องก็เลยว่าสิไปซื้อแนวมาเฮ็ดกินเนาะ ฮอดห้าโมงแล้วก็จะสิได้กินสองเทื่อนะพี่น้องบ่ต้องไปซื้อสบายดี
สบายจ้า
สวัสดีจ้าบ่เป็นหยังเราได้รถแล้วเนาะก็ท่าเพิ่นพู้นล่ะบัดทุ่มหนึ่งปานมั้ง เพราะว่ารถหลายคันไอ้ไปรับคนหลายคนอยู่พี่น้อง มันก็ธรรมดาเนาะมันรถเต็มรถหยัง ก็มีแม่คอมเมนต์มาเนาะดีใจว่าได้กลับบ่ยังบ่ได้กลับเด้อแม่เด้อ <laughs> บ่ทันได้กลับเด้อติ เอาละพี่น้องไปไปเจอกันตลาด ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ทักมาขอโทษขอหยังแหละพี่น้องเพิ่นอาจจะหลงๆลืมๆกันเนาะคนมันหลายนะพี่น้องก็รถบ้านเจ้าของนี่ล่ะก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นดอก แต่เมื่อวานเนี่ยศูนย์ซื่อๆเครียด <laughs> เครียดซื่อๆเนาะพี่น้อง ไปเราก็สิไปตลาดเนาะไปซื้อหมูซื้อว่าสิกิน หยังบุไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ถึงแล้วตลาดเก่าของเรา ก็จะมาซื้อหมูพี่น้องหมูหมูกินแต่หมูแต่หมูอยู่นี่ละ ร้านไหนเอ่ย
หลายแล้ว อืม ร้านนี้
ซื้อหมูซื้อหมูร้านนี้ละ
นี่ได้หมู
เออหมูขาวอยู่
ไม่ใช่แบบ เอาอะไรดีเอาแบบติดเส้นแบบนี้เนาะ
เออ
จะเอาแบบไหนไปผัด
เอาไปพัด หรือว่าแบบนี้
เรื่องเหนียว อันนี้ไปไหน อันนี้อย่างมันน่ะ เอาอย่างที่มันผัดแซ่บๆล่ะ
ขามันก็ได้อันไหนติดมันได้จังหน่อยนะ
เขาเอิ้นอีหยัง อุ้ยมันหลายเลย ใช่
สองคาบ
คุณหมอแค่จะมาเอาคำนี้ละเนาะ
เออเออเออเอาเอา สิบสามบาท สี่สิบสี่บาทเลย แล้วก็กระหลำ หันหลังมากับเป็นร้านพักรถพี่น้อง เงินพอบ่ล่ะ สองครับ ปะ มีผักผักซื้อเลย
นี่เหรอ เอาผักอะไรดีเอากระหล่ำหรือผัก
ไม่ว่าจะเอากระหล่ำ
เอ้ยหรือกระหล่ำดี
หรือว่าจะเอาคะน้า
ไม่ขนาดไม่เอา
เอาที่ลาเชียวก็เอา
นี่เนาะ
เดี๋ยวผัดให้กินดอก แซ่บๆ
ไม่เพราะว่าอันนี้ แล้วที่จะเอา ที่จะเอาอันนี้ดิ
อืมเอาก็เอา ก็พริกสิบบาท
อันนี้ขายยังไงกัน โลห้าสิบห้าค่ะ โลห้าสิบห้า ไปขายดีกว่า
ถึงโลไหมเนี่ย
ชั่งให้หน่อยได้ไหม ชั่งให้หน่อย โลห้าสิบห้า ว่ากระหล่ำโลอะไร อันนี้นะ
เออเออเออ
อันนี้จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันจ้ะเอาพริกด้วย เอาพริก
พริกพริก
เอาหน่อยเดียวก็พอได้ไหม
อืมอืม ร้านผักหลายร้านพี่น้องมาซื้อประจำเนาะตลาดนี่ ซื้อไปเฮ็ดกินเพราะให้กินบ่หลาย
เออเอาอย่างนี้ เอาใบกะเพราบ่
เอาไปยัง
เออผัดแบบใส่บักพริกธรรมดามันบ่
อืม เมนูง่ายๆ ไปซื้อของก่อนเด้อพี่น้อง
อะไรจ๊ะ
หั่งเรียบร้อยแล้วว่าสิกินอย่างเดียวมันเป็นไปบ่ได้พี่น้องได้แกงขี้เหล็กมาพร้อมนั่น ทำนะเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดพี่น้อง
เดี๋ยวฉันทำ
ให้พี่ให้หั่นหมูให้ไหม
โอเค อืมให้ฉัน
โอเคโอเคเลยพี่ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกพี่หั่นหมูให้ รถก็เก็บเกือบเรียบร้อยแล้วจะไปศูนย์คักเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยพุ่น เปิดไฟนะ เข้ากระหุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เก็บครัวเก็บหยังเรียบร้อยแล้วนะเมื่อวานนี่ หั่นหมูก่อนพี่น้องบัดนี้
เอาอย่างนั้น
อืม มันเป็นหยังมุติดมันหน่อยหนึ่งติดหนัง
มันบางๆได้ได้ฉันหั่นเองผักอ่ะฉันหั่น
เธอล้างผักนะเดี๋ยวฉันหั่นหมูให้ แหมพี่น้องหลังจากเตรียมของเรียบร้อยแล้วก็ทำการแสดงได้เลยนาง
<laughs> ฉันจะผัดเอง
<laughs> จัดเลยนี่หมู
ติดใจกันนะ
ผักหลายแห้ง
เน้นผักจ้าไม่เน้นหมูจ้า
นี่ที่เด็ดคือต้องน้ำล้างโคกเลยนาง อืม แซ่บๆเด้อ ใส่ใจในเด้อ
เอาเค็มๆไหม
ไม่เห็น กินแข็งมากไปเลย
เอากินเค็ม
อืมก้าวไปบ้านเฮ็ดกับข้าวให้ พ่อปู่ก็ไม่ยากินได้เด้อ สุบักเคียไปซะ
ๆคือบักขาจะไปอีตู
อืม
เดี๋ยวนะ เอาน้ำออกจากกระทะก่อนแป๊บนึงมันมีน้ำอยู่
หลังจากรอรถเนาะเพราะว่ารถเพิ่นแจ้งมาแล้วว่าทุ่มหนึ่ง ก็เลยว่าเออไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดผัดพริกก่อนหั่นน่ะ
แต่ฉันจะใส่พริกก่อนใส่พริกลงไปก่อนนะ
อืม
ใส่ออกไปเลย อันนี้ไม่มีสูตรนะอันนี้อันนี้ผัดตามใจชอบ
อืม
มันจะไม่ให้มัน
ใส่หมูลงไป แล้วก็โคเลโคเล
มนุษย์มนุษย์
อืม รักกันเลย
เดี๋ยวมันจะหดลง
อืม
ผักกาดมันจะหดลงเลย
อืม
จะขาปอกสี่สามชั้นแล้ว ทำไมต้องผัดนี้ด้วย
กินรอซ่าขึ้นรถ จะได้บ่ต้องไป
มันง่ายดอกเพราะว่ามัน
อ้าว ทีเด็ดทีเด็ด
เพราะว่ามันเหนียว
อืม
เดี๋ยวใส่ผักใส่ใส่ผักลงไปกับอันนี้
อืมโอเค
มัน หมูก็จะชุบคักกว่านี้เพราะว่าอยู่ในกระทะโดน
ครัวมันก็อยากแหยกกันอยู่ในจังหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคล้ายๆครัวบ่แม่นเพิ่นเฮ็ดไว้คนเฮ็ดกินเนาะมีแต่ไปซื้อกินเนาะแบบนี้นะ ว่าก็ซั่น ใส่ผักเลยบ่บัดนี้
ใส่เลยเดี๋ยวใส่ผักลงไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวข้าวหมูมันสีเหลือหน่อยเดียวเนาะ
อืม
แต่ผักเราเยอะมากเลยนะ
อืมใช่อยู่
ทำไมผักเราเยอะอย่างนี้ เอาไว้บ่ได้เนาะกลัวมันเข้าไปอยู่เนาะ
มันมีตู้เย็นนำ
นี่ตู้เย็นก็บ่เอาไว้คือเก่ามันก็แต่เหี่ยวคือเก่า
แม่นอยู่
ส้มปะ เต็มละ หลายหลายเกินหลายเกินก็ดู ให้ผักยุบก่อนนะ
โอ้โหเต็มหม้อเลยทีนี้
กระทะ ไม่ใช่หม้อไหม เดี๋ยวให้มันยุบก่อน เอาเค็มไหม ไม่เค็ม
ฮึ พระเยซู ปลา อืมใช้เยอะหน่อยฉัน
<laughs> มันจะไม่ถึงเครื่องเขาอะ
อืม
เอาหวานไหม
อืมไม่หวานเท่าไหร่ผักก็หวานอยู่แล้ว
ก็ใส่ ใส่ปลาแดกไหมไม่ใส่ ใส่น้ำตาลลงไป
สิใส่ทุกอย่างโพดปลาแดกก็ได้บ่หรอก
แต่นั้นเรายังไม่ใส่ไอ้ซอสนะเพราะว่าเราต้องชิมก่อน เพราะเรายังไม่รู้
อืมหอมแล้วพี่น้องเลย ยังบ่ใส่น้ำมันหอย
ยัง ชิมก่อน
อืมเค็ม
จืดบ่เค็ม ใส่น้ำมันหอยบ่ ซื้อผิดยี่ห้อเนาะตามจริงต้องใส่ยี่ห้อเลยของ ไม่เค็มนะจ๊ะต้องใส่รสดีด้วยค่ะไม่งั้นไม่เค็ม แต่ว่าจะใส่น้ำมันหอยก็เผื่ออร่อยเลย หมดพอดีไหมเนี่ย
อืม เหมือนรถปีใหม่ซื้อคนใหม่
ไปล้างผักก็ออกนะจ๊ะ ผักผักที่ล้างผักเยอะที่สุดในโลก
เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวตักใส่จานเนาะ ตักใส่จานพี่น้อง อื
เอากัน
ม
นะ
เอาเตรียมสถานที่ก่อนมานี่พี่น้องเลย
เสร็จแล้วอร่อย
อืม ได้ด่วนๆเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน แกงขี้เหล็ก ผัดหมูใส่กะหล่ำเอ้ยบ่แม่นใส่ผักกาด ตักข้าวเว้ยหิวข้าวแล้วหน้าบูดแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวสิบโมง เมนูก่อนกลับบ้านจ้า อืม นะยั่วๆจ้า
เอาหมดก่อนบ่ส้มโอเลย เอาลงก่อน
ของว่างของว่างนะเนี่ยอืม ส้มโอพี่น้อง เห็นบ่เส้นบ่ดิ เห็นอยู่แล้ว มาพี่น้องเอ้ย หมวกเขาดาคาข่อย
ไม่ได้เขาก็ลงให้เขา
เออ หอม ชิมมันกันแซ่บอีหลีบ่
เอาไปลงกันนะ
อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บคือเก่า เอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะกลับบ้านแล้วบ่าวเซียนสิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยเนาะ สิพยายามเฮ็ดคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งเรื่องสายป่านก็บ่ทันได้ลืมได้หยังดอกพี่น้องกลับไปบ้านก็มีโอกาสก็สิไปถาม ก็สิพาแม่แม่พาไปหั้นล่ะพี่น้องไปทั้งสองคนเลย ก็สิไปถามเบิ่งอยู่อำเภอเนาะ เอาขอจบคลิปไปเพียงนี้เนาะคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม